ไหนครับ
สวัสดีครับผมเอกพิทักษ์ก๋วยบางคอแหลมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์
ซ้อมอยู่ไหนไฟต์นี้
อยู่ที่สุรินทร์ครับ
อยู่ที่สุรินทร์เลย อยู่ที่ค่าย
ครับ วันดีทวีชัยครับ
มีแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั่งอยู่นั่นตอนนี้
เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่าย
พวกไหนค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ สิบเจ็ดปีครับ
สูงสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบห้าสิบเอ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
เจ็ดข้าวใจหมัดครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเพชรศรีธนนชัย เคยต่อยกันไหม
ยังไม่เคย
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
อ่า ใช่
เขามวยสไตล์
มวยเข่า
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
จะบนเวทีตามเกมไปเลยครับ
อืมก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อน เดี๋ยวมีอะไรแก้ไขอาวุธเข้าบนเวทีเนาะ
ใช่ ใช่
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เออสุดที่รักครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้
พ่ายแพ้คะแนน
ใช่
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสอง
ร้อยสองวันนี้ต่อยร้อยสี่เลยเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ที่เรามาเกินนี่
เกินประมาณเท่าไหร่ได้ถ้าประมาณ
จุดสี่จุดห้านะ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายซะหน่อย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
พร้อม
มาเอาชนะเอาค่ายเนาะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สี่โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สี่สิบครั้ง
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้เอพิทักษ์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่แน่นอน
อ่ะขอให้โชคดีนะ ขอบคุณมากครับ